ครับ สวัสดีครับ ตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มีงานเสร็จอีก 4 ชุดนะครับ ก็มีงานทำสี ceramic coating นะครับ ของท่อ PDK Serpico แท้นะครับ แบบรถผมเลย นะครับ รถผมเนี่ยใช้มา 3 ปีแล้วครับ คอสนิมก็ไม่ขึ้น ไหม้ก็ไม่ไหม้ ลอกก็ไม่ลอกนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ceramic coating แล้วก็เป็นงานสั่งเบิกชุดสีนะครับของ Serpico นี่ก็หน้ากากไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขหน้ากากนิดนึง นะครับ หน้ากากไม่เข้าตาครับ แล้วก็ถังเนี่ยลูกค้าสั่งเป็นถังมีเนียม แบบสไตล์ของผมนะครับ ทรงย่อก็คือ มีตีรักยิ้มที่เอวนะครับ บีบเล็กน้อยเห็นไหมครับนี่ แล้วก็เป็นชุดสี NSE นะครับ สีม่วงชมพูลูกค้ามีแบบเอกลักษณ์ของตัวเอง ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ผมก็ทำให้ครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ก็รอลูกค้ามารับแล้วครับ แล้วก็เป็นงาน สั่งเบิกชุดสีของเอ็นตากลมนะครับ แล้วก็สั่งย่อถังก็จัดการไปครับ ลูกค้าชอบผมก็ทำให้ ครับ ย่อเป็นทรงแบบนี้เลย นะครับนี่ ครับเดี๋ยวมาดูตอนงานเสร็จนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นี่ครับ ลูกค้าก็ส่งแบบมาให้ แล้วก็เดี๋ยวล้างเครื่องกันสนิมนะครับ ถังใบนี้ก็เดี๋ยวจะมีประกันไปให้อีก 2 เดือนนะครับ ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนเบนซินทนเคมีได้ละ และงานทำสีท่อ ceramic coating นะครับ สีทนความร้อนนะครับ สวัสดีครับ